สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ เวลาเราปลูกผักสลัดเนี่ย เราควรที่จะซื้อเมล็ดเพียงครั้งแรกครั้งเดียว แล้วครั้งต่อไปเราควรที่จะเก็บเมล็ดผักสลัดไว้ปลูกเองเพื่อประหยัดไม่ต้องซื้อ ก็คือการเก็บเมล็ดน่ะ เราก็ต้องทำจากว่าการเก็บกินก่อนนะคะ เวลาเราเก็บกินอย่าไปตัดลำต้น ให้เด็ดใบล่างกินนี่เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนก็กำลังเด็ดใบล่างกิน เป็นผักสลัดกรีนโอ๊กกับเรดโอ๊กค่ะ เมื่อเด็ดใบล่างกินผักสลัดจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็รดน้ำแล้วก็เก็บใบล่างกินไปเรื่อยๆ ได้กินผักสลัดด้วย ได้เมล็ดผักสลัดด้วย เห็นกระถางนี้ไหมคะเนี่ย เราเก็บใบล่างกินเรื่อยๆ จนกระทั่งผักสลัดโตขึ้นยืดขึ้น ก็เริ่มเป็นดอกตูมแล้วค่ะ การรดน้ำการบำรุงผักสลัดก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็ให้ปุ๋ยเหมือนเดิม รดน้ำเหมือนเดิม เพื่อผักสลัดของเราจะได้เจริญเติบโต แล้วก็มีความสมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์ก็จะได้แข็งแรงสมบูรณ์ไปด้วย เหมาะที่จะทำเมล็ดพันธุ์ในปีต่อไป การเก็บใบล่างก็เก็บกินไปเรื่อยๆ ถ้า เอฟ ซี คนไหนไม่ติดใจเรื่องรสขม ชอบกินผักสลัดขมก็เก็บใบล่างกินไปเรื่อยๆนะคะ จนรอจนผักสลัดติดดอกออกดอกนี่เห็นไหมคะ ผักสลัดต้นนี้ก็ออกดอกแล้ว เอายกให้มาดูยกมาถ่ายรูปให้ดูบริเวณแจ้งๆหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ดอกผักสลัดสวยงามค่ะ เป็นดอกสีเหลืองๆ นี่พอเป็นดอกตูมแล้วก็จะบานออกมา คล้ายๆดอกเดซี่ไหมคะ สวยงามค่ะ เราก็เลี้ยงให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆ เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแก่ นี่ผักสลัดก็แก่จัดแล้ว พอแก่จัดแล้วก็จะแตกเป็นปุยแบบนี้ เราก็เก็บเอาเฉพาะดอกที่แก่และเป็นปุยก่อน นี่ก็จะเป็นผักสลัดเรดโอ๊กนะคะ ที่กำลังเก็บเมล็ดอยู่เนี่ย จะเป็นกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก บัตเตอร์เฮด คือสายพันธุ์ต่างๆ ที่เป็นสลัดก็เก็บเมล็ดเหมือนกันหมดเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมด ดอกที่ตูมอยู่ยังเป็นปุยก็เก็บไว้ก่อนนะคะ รดน้ำจนกว่าจะเป็นปุยแก่จัดเราค่อยเก็บ ดอกที่เราเก็บมานี่เราก็มาขยี้ให้เมล็ดร่วงออก ร่วงออกจากดอกนะคะ เมล็ดจะอยู่ในปุยเยอะมากเลยค่ะ เราก็เก็บ เราก็เอาเฉพาะเมล็ดนะคะ คัดเอาเฉพาะเมล็ด นำเมล็ดที่เราคัดขยี้ออกมาแล้ว ใส่ถุง แล้วก็กดซิป เก็บไว้ในตู้เย็น ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นเมล็ดผักสลัดก็จะเก็บได้ประมาณสิบปีค่ะ เราก็ไม่ต้องซื้อเมล็ดผักสลัดอีก ก็จะมีเมล็ดผักสลัดใช้ตลอดไป วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คนไหนสนใจน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น บำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตทำให้พืชผักลำต้นแข็งแรง กิ่งพันธุ์มะตูมแขก กิ่งพันธุ์ผักหวานบ้าน กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ หรือว่าเมล็ดผักสลัด ก็ติดต่อมานะคะ แม่มะลิซ้อนมีจำหน่ายตลอด ตามเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ